มาเจาะบ่อบาดาลกันต่อทะลวงความลึกให้มันลึกกว่านี้หน่อย รู้สึกว่า ดายมันทรายมันทับถมน้ำมันออก เริ่มน้อยแล้วเราก็มาล้างบ่อกันหน่อยวันนี้
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมหัวเจาะสั่งซื้อฮะขนาด3 นิ้วฮะขนาดเล็กๆฮะเจาะเองทำเอง ก็ สั่งเองครับผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับหัวเจาะนี้ไม่ถึงพันนะฮะถ้าเราทำเองเนี่ยงบประมาณการทำการเชื่อมการสั่งเล็บมาใส่เนี่ยมันจะแพงกว่าสั่งซื้อนะฮะ หา ร้านค้าออนไลน์ดีๆฮะ สั่งเองก็ได้ซื้อเองก็ได้อาจจะส่งนานหน่อยราคาไม่แพงฮะสินค้าดีนะครับ อันนี้ผมเคยใช้แล้วสั่งตัวที่2ที่3แล้วฮะ บ่อที่ขุดเองเจาะเองเนี่ยผมแนะนำเลยฮะสินค้าตัวนี้ฮะ หาตามร้านค้าออนไลน์ครับมีครับ ไม่ถึงพันคุ้มค่าขนาดที่ผมใช้ตอนนี้คือท่อแป๊บขนาด1 นิ้วนะฮะ ในกล่องเขาจะแถม ข้อต่อมาด้วยเราจะทำแบบเป็นตัวเมียก็ได้ก็ใส่ข้อต่อถ้าเราไม่ใส่ข้อต่อก็กลายเป็นเกลียวตัวผู้ แล้วแต่เราจะใช้ลักษณะตัวผู้ตัวเมีย ผมว่าคุ้มนะฮะ เล็บอันหนึ่งก็30-40แล้วเนี่ย
ทะลวงให้ความลึกกันต่อ มาเจาะบ่อบาดาลกันต่อทะลวงความลึกให้มันลึกกว่านี้หน่อย รู้สึกว่า ดายมันทรายมันทับถมน้ำมันออก เริ่มน้อยแล้วเราก็มาล้างบ่อกันหน่อยวันนี้ นี่เรามี ช่างเจาะบ่อบาดาลคนใหม่อะ นี่ฮะ นั่งเฝ้าเจาะบ่อบาดาลบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามนะครับผมมีคลิปดีๆให้ท่านผู้ได้ชมได้ศึกษาได้เรียนรู้ในการเจาะบาดาลและเรื่องอื่นๆอีกมากมายกดติดตามผมไว้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ